สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรเดือนพฤษภาคม EP ที่ 3 กันนะคะว่า คุณมังกรคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาคือตัวคุณเองนั้น รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันทำให้คุณต้องใช้สติใช้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเป็นไพ่พระนะคะ มันต้องใช้สติปัญญาใช้พลังความคิดความเมตตา แล้วก็การให้อภัยค่ะ ไม่ว่าคู่รักของคุณจะทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจหรือทำให้คุณรู้สึก วุ่นวายใจมากแค่ไหน คุณก็ต้องให้อภัยเขา เพราะไพ่ใบนี้บอกกับคุณว่า ไม่ว่าอะไรที่เคยผิดพลาดมา หรือว่าคุณไม่พึงพอใจอะไรที่เขากระทำกับคุณน่ะ คุณต้องให้อภัยเขา ให้ความเมตตาเขา มองเขา ในแบบที่เขาเป็นนะคะ แล้วตัวคุณเองนั้นอาจจะแบกรับภาระอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน เป็นภาระที่คุณ ต้องเขาเรียกว่า แบบไม่พอใจแต่คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่คุณได้ รับผิดชอบอยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอยู่กับคู่ของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณนี้ยังทำอะไรไม่ถูกใจคุณยังไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ เพราะตัวคุณเองนั้น เป็นคนที่มีความสามารถค่ะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าคุณสามารถหาเงิน ด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก ว่า คุณจะต้องดูแลใครสักคน อาจจะเป็นเรื่องเงินทองก็ได้นะคะ ที่คุณจะรับผิดชอบกับคู่ของคุณ มันทำอะไรไม่ได้ คุณก็ได้แต่หยุดนิ่งค่ะ หยุดนิ่ง หยุดคิด หยุด เหมือนกับแฮงแมนเห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ถูกมัดถูกล็อก โดนแขวนไว้ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึก เขาเรียกว่าไม่เป็นไปดั่งใจเขา แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ตัวคุณเองก็คงจะเป็นประมาณนั้นว่า ต่อให้คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณอาจจะทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจ ไม่พอใจ หรือไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณต้องการ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้ ไม่สามารถที่จะบอกเขาได้ เพราะว่า มันเป็น The Hangman มันอาจจะเป็นความห่างไกลเป็นความวิตกกังวลแต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความหวังของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นแสงสว่างของคุณก็ได้ค่ะหรือ คุณยังจะ ได้มาพบเจอกันอีกนะคะ คุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้เขา เขาอาจจะเป็นแสงสว่างให้คุณก็ได้นะคะในความหมายไพ่ใบนี้ The Sun ปัจจุบันคุณก็มีความรู้สึก เขาเรียกว่ามีความรู้สึกรักเอ็นดูแล้วก็อยากจะ เคียงคู่กับคู่ของคุณแต่มัน ก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะไพ่เก้าถ้วยมันก็คือความรู้สึกที่ อยากจะมีความรักความสุขสมบูรณ์อย่างเต็มที่อยากจะมีอิสระโบยบินไปเหมือนนกพิราบนี่ไหมคะ มันมีความรักอยู่เต็มอกให้เขาแต่มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังคลุมเครือ อยู่เห็นไหมคะคนสองคนนี้ใส่หน้ากากเข้าหากันก็ยังมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีความรักให้กันมากมายสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นความรักที่บอกใครไม่ได้ต้องปกปิดไว้เก็บซ่อนเก็บงำความรู้สึกเอาไว้อะค่ะ เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องของคนสามคนที่มีเรื่องวุ่นวายคุณเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้ได้8ถ้วยก็คือมีความรู้สึกอิ่มเอมใจแต่นะคะมือข้างนึงเขากอดผู้หญิงเขาไว้อีกข้างนึงก็มีผู้หญิงอีกคนนึงคอยยั่วยวนเขา มันทำให้เขารู้สึกลังเลหรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกลังเลตัวคุณเองอาจจะมีความวุ่นวายอาจจะมีรักซ้อนก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า คนสองคนนี้มันไม่เหมือนกันคนหนึ่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ยั่วยวนแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกว่า เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนก็ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะมี ใครอยากจะมีไว้ทั้งสองคนนะคะ แต่มันก็เป็นแค่ความคิดนะคะ The Star มันก็เป็นความคิดความหวังความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า มันน่าจะจับมือไปด้วยกันได้แต่มันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่เบาบางเหลือเกินมันเป็นความหวังที่เล็กๆน้อยๆเป็นแสงสว่างเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะรู้ว่า คุณมีความรู้สึกอยากจะจับมือใครสักคนอยากจะเดินไปกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกนึกคิดแบบนั้นว่าคงจะไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันยังไม่เต็มร้อยคุณเห็นไหมคะว่าอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้เขาถือดอกไม้มาแล้วก็เจอ รูปปั้นก็มันเป็นความรักที่ อาจจะเป็นรักฝ่ายเดียวก็ได้ค่ะหรือเป็นความรู้สึกฝ่ายเดียวก็ได้คุณจะรู้สึกว่าอยากจะ รักใครสักคนแต่รักนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรือว่าความรักของคุณ อาจจะจืดชืดอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคบกันมานานแล้วก็ได้นะคะคุณอาจจะคบกับใครสักคนมานานแล้วแต่ความรักมันไม่ได้หวานชื่นเหมือนตอนแรกๆที่พวกคุณได้คบกันนะคะมันเลยทำให้ ความรู้สึกของเขาว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณน่ะเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันวุ่นวายเป็นเรื่องของบุคคลที่3ก็ได้นะคะ หรือตัวคุณน่ะต้องมีเรื่องให้รับผิดชอบใครอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงหรือคุณอาจจะมีความรับผิดชอบอาจจะเป็นแม่พ่อแม่พี่น้องญาติน้องสาวอะไรก็ได้นะคะ มือที่3อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หญิงที่มา เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่ เป็นการนอกใจแต่อาจจะเป็นการรับผิดชอบผู้หญิงอีกคนนึงอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องน้องสาวพี่สาวคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันเป็นเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือตัว แฟนของคุณคู่ของคุณนี้อาจจะทะเลาะกับคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่วุ่นวาย แล้วก็เป็นเรื่องที่สับสนอลหม่านมากเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะมันก็เขาเรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้คุณทำอะไรกับใครไว้ ความลับนั้นก็จะถูกเปิดเผยจะถูกพิพากษาจะถูกตัดสินจะถูกเป่าประกาศ มันจะเปิดเผยขึ้นมาค่ะว่าคุณทำอะไรไว้คุณทำดีคุณก็ต้องได้ดี คุณทำไม่ดีคุณก็ต้องได้รับนั้นเขาก็เช่นกันค่ะไม่ว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้เขาก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะคะมันเป็นกฎของธรรมชาติอยู่แล้วค่ะมันเป็นกฎที่ทุกคนนะคะบนโลกใบนี้ก็ต้องได้รับ คุณก็เช่นกันค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวคุณน่ะ อยากจะมีความรู้สึกชื่นมื่นแต่ก็ มีใครสักคน แอบดูคุณอยู่ข้างหลังนะคะอาจจะเป็นคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นคนรอบข้างที่คอยอิจฉาหรือคอยส่องคุณอยู่หรือคุณอาจจะส่องคู่ของคุณอยู่ก็ได้ค่ะว่าเขากำลังทำอะไรนะคะเมื่อมีความสุขคุณอาจจะไปเห็นภาพบาดตาบาดใจอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด หรือทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ตัวคุณเอง อาจจะได้อยู่กับเขาอาจจะได้พบเจอเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานคนอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเคยมีครอบครัวกันมาแล้วเคยเลิกลากันไปคุณก็เหมือนแบกโลกไว้คุณสองคนเหมือนกับแบกโลกไว้เพื่อใครสักคนอีกคนนึง คุณอาจจะเคยเลิกลากันมีครอบครัวแล้วแล้วก็ต่างคนต่างมีครอบครัวหรือว่าต้องมีครอบครัวให้รับผิดชอบอาจจะ ต้องดูแลธุรกิจหรืออะไรก็ตามร่วมกันก็ได้นะคะมันเป็นความ เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือน ครอบครัวที่อยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกนะคะมันเป็น The World นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่คุณสองคนจะได้มาเจอกันอีกไม่ว่าเหตุการณ์ร้ายๆหรือดีๆที่พวกคุณเคยผ่านมาแล้วถ้าคุณได้เจอใครสักคนคุณจะเห็นว่าคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ บอกไม่ถูกค่ะมันเป็นความรู้สึกที่คุณอะ รู้สึกได้เองเลยคือว่าเขาอะเป็นคนที่คุณต้องการและคุณก็ เขาก็คิดเหมือนคุณคุณก็คิดเหมือนเขาแต่ความรู้สึกเนี้ยตัวคุณเองเป็นคนควบคุมความรักตรงนี้คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเป็นราชาราชาคนนี้เขามีพลังมีอำนาจมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง มีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะที่ เขาเรียกว่าควบคุมอยากจะควบคุมความรักครั้งนี้ให้เป็นไปดั่งใจให้เป็นอย่างที่คุณหวังหรือคู่ของคุณก็ได้อาจจะเป็นคนที่ชี้นำชักนำแล้วก็ เขาเป็นคนที่มีอำนาจมีพลังมี power ทำให้คุณรู้สึกว่า ในรักครั้งนี้เขาเป็นผู้ควบคุมความรักทั้งหมดให้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคุณค่ะว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไพ่ขยายออกมาบอกว่า มัน มีความสับสนวุ่นวายกันมาก่อน มันเป็นเรื่องของความรักความใคร่ก็ได้ค่ะตัวคุณเนี่ยมีความรักมาให้ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าความรักครั้งนี้มันวุ่นวายมันมีคนเยอะ มากเกินไปนะคะ ที่เข้ามาวุ่นวายกับเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ค่ะที่เจ้าชู้ หรือคู่ของคุณเจ้าชู้แล้วมันเกิดเรื่อง วุ่นวายเกิดขึ้นนะคะห้าไม้เท้าเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะเขามาหาผู้หญิงคนหนึ่งเขามีดอกไม้มีความรักมาให้แล้วก็มีนักเต้นรำอยู่ด้านหลังอีก 2-3 คน แต่คุณก็ไม่สนใจค่ะคุณก็ไม่สนใจคุณจะพักเรื่องนั้นไว้คุณจะไม่สนใจว่าที่ผ่านมามันจะเป็นอะไรคุณอยากจะให้มันจบคุณจะพักเรื่องนี้ไว้แล้วคุณก็หันมาสนใจสิ่งที่อยู่ในมือของคุณนะคะคุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะเขาไม่สนใจดาบนี้เลยเขา ถือมันไว้ข้างนึงแต่ตาเขามองอยู่ที่โคมไฟ เทียน3เล่มนี้ก็คุณอาจจะอยากจะหยุดพักเรื่องราวที่วุ่นวายก่อนก็ได้ค่ะที่เคยมีปัญหาอะไรกันแล้วก็หันมาทำสิ่งที่ ถูกต้องสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้กับ สิ่งที่อยู่ในมือสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันค่ะ เดี๋ยวเรา <coughs> มาดูไพ่ของเขากันนะคะว่าไพ่ของเขาจะเป็นยังไง <coughs> ไพ่ของเขาออกมาบอกว่า อัศวินดาบ ไพ่ของเขาเป็นคนที่ อยากจะ เขาว่าอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ใช้คำพูดที่เชื่อเฉือนใจคุณอาจจะพูดไม่เพราะพูดไม่ดีกับคุณก็ได้เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขายืนยันว่าเขาจะกลับมาหาคุณค่ะแต่เขาก็แอบมองคุณอยู่นะคะเขากำลังส่องคุณอยู่เขากำลังพิจารณาคุณอยู่ว่าที่กลับมาอยากจะกลับมาหาคุณน่ะตัวคุณมีใครอยู่หรือเปล่าเพราะว่าคุณได้9เหรียญคุณอาจจะเป็นคนที่ดีมีฐานะความร่ำรวยหรือมีหน้าที่การงานที่ทำให้เขาอยากกลับมาในครั้งนี้นะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวเขาอ่ะกำลังพิจารณาตัวคุณอยู่ว่า ตัวคุณอ่ะ เป็นยังไงจะกลับมาในครั้งนี้คุณมีใครอยู่เคียงข้างคุณแอบซ่อนใครไว้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวคุณคงจะมีอะไรบางอย่างที่เขารักชอบที่ต้องการอยู่ด้วย มันมีเหตุผลอยู่ตรงนั้นที่เขาจะกลับมาแต่เขายังพิจารณายังไม่เต็มร้อยอะค่ะแล้วตัวเขาก็อาจจะเป็น คนที่ เขาเรียกว่า คิดอีกรอบนึงคิดรอบคอบอีกรอบนึงว่าจะกลับมาครั้งนี้เราจะ คุยจะคบกันในแบบไหนเดี๋ยวมาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปออกมาบอกว่า เรื่องราวมันจะจบลงค่ะมันจะจบลงแล้วมันก็จะได้เริ่มต้นใหม่ The Death นะคะ The Death คือการจบลงเรื่องบางเรื่องแล้วก็เริ่มใหม่คุณเห็นดวงอาทิตย์ที่อยู่ ด้านหลังนี้ไหมคะเรื่องราวบางเรื่องบางอย่างอาจจะจบลง แล้วได้เริ่มต้นใหม่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง คุณอาจจะ เขาเรียกว่า มีความทะเยอทะยานนะคะถึงคุณเห็นด้านหลังไหมคะเป็นปราสาท ที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็มีสุนัขอยู่ด้านหลังแต่คุณก็เดินหน้าออกมาจากตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะจบเรื่องบางเรื่องคุณอาจจะหันหลังให้คนที่ซื่อสัตย์ที่รักคุณที่เป็นครอบครัวของคุณก็ได้ค่ะเพื่อที่จะเดินทางออกมาจากตรงนั้นคุณก็ยังคิดอยู่นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าคู่ของคุณก็ได้ค่ะที่หันหลังไปจากคุณ การที่คุณรอคอยใครสักคนอยู่ก็ได้ คุณอาจจะรอเขาอยู่ก็ได้ หรือว่าคู่ของคุณเขาหันหลังมาจากคุณห่างมาจากครอบครัว แต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของเขากันนะคะว่าตัวเขา จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือไพ่ของคุณ อันนี้เรามาดูไพ่ของเขากันค่ะ ไพ่ของเขา The Empress The King of Pentacles Five of Pentacles The Hangman Four of Swords The Magician Wheel of Fortune Seven of Pentacles King of Cups The Emperor The Fool หนึ่งถ้วย H O One Six of Swords The Chariot Seven of Swords ไพ่ของเขาตัวของเขาเนี่ยเป็น King of Pentacles อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขามีความหยิ่งยโสอยู่บ้าง อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะคะ แต่ตัวเขาเพียบพร้อม หมายถึงว่าเขาพร้อมทุกอย่างเลย อัศวินถือเหรียญ ก็คือเขาเดินทางมาพร้อมกับ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้นะคะ คู่ของคุณหรือเขามีหน้าที่การงานที่ดี หาเงินเองได้เลี้ยงตัวเองได้แบบ สบายๆนะคะ แล้วเขาก็รู้สึก ลังเลใจหยุดนิ่งกับ ความรู้สึก เขาได้ไพ่เหมือนคุณเลยค่ะ เขาก็เหมือนจะหยุดนิ่ง ยังจะทำอะไรไม่ได้ ยังไม่อยากจะทำอะไรนะคะ The Magician เพราะว่าเรื่องราวของคุณอาจจะสับสนวุ่นวาย แต่ก็อยากจะมากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งอะค่ะ Four of Swords คือ คุณสองคนน่ะ เหมือนโชคชะตาที่เขาให้มาคู่กันนะคะ บางครั้ง โชคชะตาอาจจะเล่นตลกกับพวกคุณอยู่ก็ได้นะคะ เขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ เขาทำยังไงก็ได้ เขาสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวของเขาได้ด้วยอะค่ะ The Magician เขาเป็นทุกอย่าง เขาทำทุกอย่างนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม พวกคุณก็จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นตรงที่ว่าที่เขากลับมา มันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาอยากได้ในตัวคุณ ตัวคุณอาจจะเป็นคน มีฐานะสามารถดูแลเขาได้คุณเคยดูแลเขาเป็นอย่างดีก็ได้ค่ะ ที่เขากลับมาในครั้งนี้นะคะ King of Cup เขาก็เป็นคนที่มั่นใจแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีอะค่ะ ตัวเขาเองนะคะ แต่เขาก็เหมือนกับว่า เป็น The Emperor ใช้เขาเป็นคนที่ เก่ง มีใช้สติปัญญา ใช้ความรู้สึกมีจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใครทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อยู่แล้วอบอุ่น คนคนนี้ไม่เหมือนใคร คนคนนี้ที่แบบหาได้ยาก แล้วก็ The Fool The Fool ก็เหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์มันสบายๆ ไม่ได้กังวลอะไร ถึงแม้ว่าตัวเขาก็เหมือนกับว่าจะลองคบคุณดูถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม หนึ่งถ้วย เขาไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ Ace of Cup หมายถึงความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาสามารถเติมเต็มความรู้สึกได้ เขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาเคยอาจจะเคยหันหลังให้คุณก็ได้ เขาอาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไร เขาคงจะเคยเจ็บช้ำมาก่อนก็ตามนะคะ เขาก็เป็นนักสู้ค่ะ The Chariot Chariot ตัวนี้คือผู้หญิงที่อยู่บนบัลลังก์ บนสปริง อยู่บนหลังสปริง ก็คือตัวเขาเป็นคนที่ ต่อสู้ฝ่าฟันเป็นนักรบคนหนึ่งค่ะ แต่เขาก็เจ็บปวด เขาก็เคยเจ็บปวดมาในรักสัมพันธ์ครั้งก่อน Seven of Swords ความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าบางครั้งเขาจะเดินหน้าต่อ แต่เขาก็ยังนึกถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง มีความเจ็บปวดอะไรมาบ้าง เขายัง ลืมอดีต แต่วันยังลืมไม่หมดนะคะ นี่คือตัวเขานะคะ ไม่ว่าจะโชคชะตาจะเป็นยังไงนะคะ คุณสองคนก็เหมือนกับฟ้าส่งมา ให้อยู่คู่กันนะคะ ต่อให้ความรู้สึกนั้นมันจะเจ็บปวด หรือว่ามีความรู้สึกยินดีแค่ไหน เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ให้คุณจำไว้นะคะ ไม่ว่า ใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่ารักครั้งนี้ของคุณยังสับสนวุ่นวายอยู่ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ ให้คุณอยู่กับปัจจุบันไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่นะคะ ให้โฟกัสไปเลยค่ะว่า คนที่ใช่เขาก็จะเดินเข้ามา คนที่ไม่ใช่โชคชะตาก็ดีดออกไปนะคะ มันก็ถูกต้องมันก็สมควรแล้วค่ะ ถ้าหากคุณทำดีนะคะ คุณก็จะเจอคนดีๆค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณหมกเม็ดคุณ เขาเรียกว่าคุณไม่ซื่อสัตย์กับคู่ของคุณ นั่นมันก็จะเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณเอง คุณก็จะไม่มีใครที่จะจริงใจด้วย เอาละค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร โชคดีใน EP ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ